ตอนที่ 29 หนีจากพี่ชาย อากาศตกอยู่ในความเงียบงันในคราวเดียว เจียงซานยืนอยู่ที่ประตูและมองไปที่เหตุการณ์ตรงหน้าเขาหัวใจของเขาซับซ้อนและตกใจ เขาไม่รู้วิธีควบคุมและจัดการการแสดงออกของเขาในช่วงเวลาหนึ่ง ชิงเหอลดตุ๊กตาหมีในมือลงช้าๆอย่างสงบทำไมนายพลถึงไม่แจ้งเตือนว่านายพลอยู่ที่นี่ นั่นเสียงกระทบที่สวมชุดเหล็กของเจียงซานก็ตื่นตระหนกเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าชิงเหอควรเป็นคนที่ควรจะอารมณ์ไม่ดีแต่เขาชักชวนอย่างอธิบายไม่ได้ ผมคิดว่าซุนหลินจะไม่ออกไปข้างนอกผมก็เข้าร่วมด้วยและไม่คาดว่าจะรบกวนฝ่าบาท ชิงเหอเลิกคิ้วคุณว่าอย่างไรเกี่ยวกับพลตรี เจียงซานจ้องมองไปที่หมีด้วยความรู้สึกแข็งแกร่งในการดำรงอยู่ตุ๊กตาหมีสีเหลืองส้มยังคงมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มมันเรียบง่ายและซื่อสัตย์และมันก็ยากมากที่จะพูดอะไร เขาไอเล็กน้อยอย่างกระทันหันบังคับตัวเองให้เบือนหน้าหนีผมไม่คิดว่าจะไม่กระทบงานอดิเรกของฝ่าบาท ชิงเหอพูดอย่างไร้ความรู้สึกนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เจียงซาน เขาไม่ใช่คนประเภทที่ชอบถามถึงความชอบของคนอื่นจริงๆแต่ถ้าเป้าหมายของการพูดเปลี่ยนเป็นชิงเหอ ความหมายก็จะไม่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงใครล่ะจะไม่สงสัยเรื่องความเป็นส่วนตัวของสาวในฝันของดาวดวงนี้ ใครจะปฏิเสธที่จะพูดถึงตุ๊กตาหมีที่เรียบง่ายและไร้สาระ ดวงตาที่ลึกล้ำของชิงเหอเหลือบมองไปที่เจียงซานฉันไม่รู้พลตรีก็มีงานอดิเรกซุบซิบเป็นการส่วนตัวเช่นกัน เจียงซานไอเบาๆเจ้าชายถามผมหน่อยได้ไหม เขาไม่รู้ว่าทำไมเมื่อเขามาที่นี่ยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่เล็กน้อยและความรู้สึกอยู่ห่างจากชิวเหอยังคงแข็งแกร่งอยู่เล็กน้อย แต่เขาถูกขัดจังหวะโดยหมีที่หักนี้อย่างอธิบายไม่ได้ความรู้สึกแปลกๆดูเหมือน จู่ๆก็ตัวเล็กลงมากเช่นเดียวกับเดิมทีในใจของเขาชิงเหอเป็นคนประเภทที่ไม่สามารถบรรลุได้บนแท่นบูชา แต่ตอนนี้คนที่ไม่อาจบรรลุได้เช่นนั้นก็เดินลงจากแท่นพร้อมกับตุ๊กตาหมี เสียงของชิงเหอลดลงพลตรีนั่งลง เจียงซานตอบและเดินไปนั่งลงฝ่าบาทมีเบาะแสเกี่ยวกับกิจการของพ่อหรือไม่ มีการเดาบางประการที่ต้องได้รับการยืนยัน ชิงเหอขยายหน้าจอข้อมูลและเฟรมลอยหลายเฟรมก็ปรากฏขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลบุคลากรของเขาแม้ว่าจะใช้เวลานานแต่เขาก็ยังพบสิ่งนี้หลายคนมีเส้นมืด 2-3 ข้อกับธนาคารสตาร์ในครึ่งปี สัญญาณทั้งหมดบ่งชี้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ การแสดงออกของเจียงซานจริงจังมากขึ้นและหมัดที่เขาวางลงก็กำแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวชายหนุ่มที่บูดบึ้งกล่าวว่าราชินีจะต้องเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้น ชิงเหอปิดหน้าจอข้อมูลอย่างช้าๆและเปิดริมฝีปากของเขานายกรัฐมนตรีคนเก่ามีทรัพย์สินมากมายรวมถึงธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากเขาต้องการเขาก็สามารถทำได้ด้วยวิธีที่ปลอดภัยและปกปิดมากขึ้นกับบัญชีนั้น เจียงซานกล่าวว่าคุณหมายถึงว่าราชินีต้องรับผิดชอบตัวเองเธอไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีคนเก่าเหรอ ชิงเหอเงียบไปสักพักและพูดว่าฉันหมายถึงผู้ส่งสารหลักที่อยู่เบื้องหลังอาจไม่ใช่ราชินี ไม่ใช่เธอเหรอเจียงซานไม่พอใจเมื่อเขาได้ยินและรู้สึกตื่นเต้นมาก เธอจะเป็นใครได้อีกฝ่าบาทเกิดอะไรขึ้นพระองค์ต้องการจะวิงวอนแทนราชินีหรือไม่ ชิงเหอขมวดคิ้วจะดีอะไรสำหรับฉันที่จะปกป้องเธอ เจียงซานสำลัก เนื่องจากเป็นการเผชิญหน้ากันเขาจึงสามารถเห็นรอยแผลเป็นที่น่ากลัวบนใบหน้าที่หล่อเหลาของชิงเหอได้อย่างชัดเจน รอยแผลเป็นที่น่าตกใจมากจนผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าผู้คนในตอนนั้นเจ็บปวดแค่ไหน นั่นในที่สุดเจียงซานก็สงบลงเขาเริ่มเชื่อใจชิงเหอโดยไม่รู้ตัวแล้วฝ่าบาทหมายความว่าอย่างไร ชิงเหอยกเปลือกตาขึ้นมองดูเขาดวงตาที่ลึกล้ำของเขายังไม่ลดลง นายพลรู้สึกว่าถ้าเขาร่วมมือกับองค์ชายชิงเหอเพื่อจัดการกับเจ้าชายองค์โตใครจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจียงซานตกอยู่ในความคิดอันลึกซึ้งในท้ายที่สุดม่านตาของเขาก็เปิดออกเล็กน้อยและเขาก็เอ่ยชื่ออันเคร่งขรึมองค์ชายสองชิงหลาง ชิงเหอเป็นไปได้มาก เจ้าชายองค์ที่สองยังคงรักษาความรู้สึกไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์อยู่เสมอ ไม่ต่อสู้หรือคว้าและบางครั้งก็จงใจลดความรู้สึกของการดำรงอยู่ของเขาโดยไม่มีใครสังเกตเห็น แต่จากอีกมุมมองหนึ่งเขาสามารถเติบโตอย่างมีสุขภาพดีในราชวงศ์ได้มีคนน่ารักมีบทบาทง่ายๆกี่บทบาท ใบหน้าของเจียงซานค่อยๆจริงจังขึ้นและเขาก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ ฝ่าบาทขอให้ฉันหยิบยาที่คุณมักจะดื่มออกมาและผลลัพธ์ก็ออกมามีปัญหาบางอย่างจริงๆชิงเหอไม่แปลกใจแม้ว่าฉันจะตายในไม่ช้าพวกเขาก็ไม่อยากให้ฉันมีอายุยืนยาวเกินไป เจียงซานไม่รู้ว่าจะไว้ใจใครอีกต่อไปแล้วผมแค่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าชายหรือเจ้าชายคนที่สองแต่ท่านต้องไม่กินยา ชิงเหอพยักหน้าอย่างอวดรู้ ยิ่งเขาสงบและเป็นธรรมชาติมากเท่าใดเจียงซานยิ่งรู้สึกว่าบุคคลนี้อย่างรู้ไม่ได้จริงๆตรงกันข้ามกับตัวละครของเขาเองที่อาจหายใจไม่ออกหากเขาไม่มีอะไรจะพูด คุณคงไม่อยากคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปควรจะซื้อตัวนักบวชถ้าท่านไม่สามารถทานยาเหล่านั้นได้อีกต่อไปแล้วอาการป่วยของท่านล่ะ ชิงเหอกล่าวว่าเป็นการดีที่จะหาหมอจากภายนอกเรื่องนี้จะเป็นงานทั่วไป เจียงซานสำลัก คุณเชื่อฉันแบบนั้นเหรอยิ่งคุณคิดถึงมันมากขึ้นเจียงซานก็รู้สึกเหลือเชื่อ ถ้าคุณหามันไม่เจอนักบวชที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในวังได้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีทักษะทางการแพทย์ที่เก่งที่สุด อย่าพูดว่าการพบข้างนอกนั้นยากแค่ไหนถ้าหาไม่เจอก็อย่าเพิ่ง ท่านแม่ทัพไม่ต้องกังวลชิงเหอนั่งอย่างเย่อหยิ่งที่โตเอวของเด็กชายตั้งตรงแต่เขาไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกตึงเครียด มือเรียวของเขาหยิบหม้อชาบนโต๊ะขึ้นมาและชงชาหนึ่งถ้วยถ้าฉันไม่ดื่มยาในวังฉันอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีก 2-3 ปี ชิงเหอ ฟาบาทคุณมีอารมณ์ขันมาก เขากังวลมากแต่เมื่อมองดูท่าทางที่สงบและผ่อนคลายของชิงเหอ เขารู้สึกว่าเขากำลังกินหัวไชเท้าอยู่และกังวลเกี่ยวกับมันเมื่อเขากำลังจะออกไปเขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง พลตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อหรือเจ้าชายตอนนี้ศัตรูก็มืดมนแล้วและฉันก็ทำให้งูมึนงงไม่ได้แต่ ชิงเหอกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะดวงตาสีดำของเขาจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเทียบกับการไม่ตั้งใจในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในขณะนี้ เขาเม้มริมฝีปากแล้วพูดอะไรบางอย่างที่เฉียบคมหยิ่งผยองบัญชีเหล่านี้จะถูกคำนวณกลับทีละรายการ แน่นอนว่าเป็นเพียงคำพูดไม่กี่คำแต่ก็เหมือนกับความมั่นใจ แม้ว่าการแสดงของชิงเหอจะแตกต่างจากพฤติกรรมไม่แยแสก่อนหน้านี้ของเขา แต่เจียงซานก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติเช่นเดียวกับบุคคลนี้ควรจะแข็งแกร่งและเปิดใจกว้างในตามธรรมชาติของเขา เท่านั้น เวลายังไม่มาถึงและเขาก็สามารถเชื่อชิงเหอได้ ด้านอื่นๆฟางจ้านกลับมาหลังจากเก็บเสื้อผ้าและมองหาหมีของเขาอยู่ในห้อง เซินเหมินเข้ามาเรียกเขาไปกินข้าวแต่ไม่เห็นเขาหยุดเธอจึงถามว่าลูกกำลังมองหาอะไรอยู่ ฟางจ้านค้นหาเป็นเวลานานและเหงื่อออกเขายืนขึ้นแล้วตอบว่า ผมกำลังตามหาหมีตัวน้อยของผมซึ่งเห็นได้ชัดว่าอยู่บนเตียงก่อนหน้านี้และเขาก็หายตัวไปหลังจากหยิบเสื้อผ้าไป มายังไงเซินเหมินไม่เชื่อลูกลืมไปแล้วหรือว่าทิ้งมันไว้ที่ไหน ฟางจ้านเกาหัวแล้วพูดกับตัวเองผมจำไม่ได้ครับ ในที่สุดเพื่อให้เด็กๆได้กินทั้งครอบครัวก็ตามไปรอบๆและต้องค้นบ้านให้เจอแต่ก็หาไม่เจอ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติครั้งแรกของวัน เซินเหมินสงสัยว่ามันเป็นแปลก หลวงพ่อของฟางจ้านเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มาโดยตลอดเขาปลอบภรรยาและลูกๆแล้วพูดว่าโลกนี้ไม่มีผีมันยังไม่รู้เลย ชายชราพูดที่โต๊ะอาหารเย็นดูเหมือนว่าคุณยังคงต้องติดตั้งระบบตรวจสอบที่สนามหญ้า ฟางจ้านรู้สึกเศร้ามากเขาไม่ได้กินอะไรมากที่โต๊ะอาหารเย็นด้วยซ้ำ อาการซึมเศร้าของเขาเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นและทำให้คนอื่นรู้สึกทนไม่ไหว จางเจียเป็นคนแรกที่พูดมันเป็นแค่หมีไม่ใช่เหรอในทำราวกับว่าสูญเสียจิตวิญญาณไปแค่ซื้ออีกอันตัวก็พอแล้ว ฟางจ้านเม้มริมฝีปากของเขาและรู้สึกเสียใจนั่นไม่ใช่แค่หมีพี่ไม่สามารถซื้อมันได้ จางเจียไม่เชื่ออีกต่อไปอะไรคือความแตกต่าง หมีตัวนั้นมอบให้โดยพี่ของฉัน ฟางจ้านก้มศีรษะลงและพูดด้วยเสียงต่ำนี่คือของขวัญชิ้นแรก ทันใดนั้นสายตาของทุกคนบนโต๊ะก็จ้องมองไปที่จางเจีย จางเจียซึ่งจู่ๆก็ถูกรายล้อมไปด้วยดวงตาของเขารู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่ดีฉันให้หมีนายเมื่อไหร่ ฟางจ้านตอบว่าตอนที่ผมอายุ9 ขวบ จางเจียยังคงต้องการหักล้างแต่เขาอยู่ในความงุนงงเมื่อถึงปากก็สำลัก ถ้าเขาอยากพูดถึงหมีเขาก็ดูจะประทับใจไม่น้อยควรจะเป็นว่าเขาดูดีเมื่อยังเป็นวัยรุ่น ผู้หญิงหลายคนชอบเขาในเวลานั้นมีคนมาหยุดที่หน้าบ้านของเขาและมอบหมีให้เขา พอกลับมาก็กำลังจะทิ้งมันไปเขาเพิ่งเจอน้องชายที่น่ารำคาญของเขา เขาเอาแต่พูดว่าหมีน่ารักมากและเสียงดังมากเพื่อที่จะปิดปากของเขา จางเจียพูดอย่างไม่เป็นทางการว่าถ้านายชอบฉันจะให้นาย ฟางจ้านดูค่อนข้างมีความสุขในเวลานั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับตัวเขาเองเขาลืมเรื่องหมีตัวนี้ไปนานแล้ว แต่เขาไม่คาดคิดว่าฟางจ้านจะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นนี้ตอนนี้เขาสูญเสียมันไปแล้วเขาก็ยังคงไม่ได้คิดถึงมัน จางเจียไอเล็กน้อยรู้สึกซับซ้อนเล็กน้อยมันนานมากแล้วนายโตมากแล้วใช่ไหม คุณควรจะโยนของเก่าทิ้งไป ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นและจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีแดงการมองนี้มีความผิดอย่างอธิบายไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเด็กอารมณ์ไม่ดีไม่อยากคุยกับเขาเขาจึงรับคำสองสามคำแล้วลุกขึ้นอิ่มแล้ว จางเจียเฮ้คุณ ฟางจ้านบ่นแต่เสียงของเขายังคงเบาพี่ชายกินข้าวต่อ คนที่ออกจากประโยคนี้หันหลังกลับและออกจากห้องอาหารแล้ววิ่งขึ้นไปชั้นบน หลังจากที่ฟางจ้านกลับมาที่ห้องเขาก็ยังคงเดินไปรอบๆอย่างไม่เต็มใจ เขายังหาไม่เจอเขาเศร้าจึงส่งข้อความหาชิงเหอคุณอยู่ไหม ผมเสียใจที่ส่งออกไป ผมรู้สึกเหมือนถังพลังงานเชิงลบจะรำคาญไหม ฟางจ้านถอนหายใจและวางโทรศัพท์ลงอีกครั้งและเริ่มศึกษาซอฟต์แวร์ ที่ฉันเพิ่งดาวน์โหลดมีสมุนไพรหลากหลายชนิดและมีปุ่มให้เพิ่มลงในตะกร้าสินค้าด้านล่าง และสกุลเงินทั้งหมดที่ไม่คุ้มกับการซื้อคือคะแนนทั้งหมดไม่มีความเป็นจริงคือตัวเลือกและยิ่งยากขึ้นเห็นสมุนไพรแพงๆบ้างก็หลายร้อยแต้ม ฟางจ้านเห็นว่ามีช่องค้นหาจึงพยายามค้นหาสมุนไพรและรู้สึกประหลาดใจ จริงเหรอ เขามีความสุขมากเมื่อนึกถึงคุณปู่และพวกเขายังคงกังวลว่าจะหาสมุนไพรไม่ได้ เขาจึงกระโดดลงจากเตียงแล้วแอบเข้าไปในห้องอ่านหนังสือ เขาเพิ่งพบร้านขายยาที่คุณปู่และเขาพูดในตอนเช้าบนโต๊ะและทุกคนในครอบครัวจะทานอาหารที่ชั้นล่าง ไม่มีใครรู้การเคลื่อนไหวของเขาและหลังจากถ่ายทำเขาก็กลับมาที่ห้องและเริ่มค้นหายาตามใบสั่งยา ยาเดี่ยวที่มีค่าที่สุดคือเทียนหอมซึ่งต้องใช้คะแนน200คะแนน ยาสมุนไพรที่เหลือถูกรวมเข้าด้วยกันและใช้คะแนนของฟางจ้านทั้งหมด หลังจากคำสั่งซื้อทั้งหมดเสร็จสิ้นซอฟต์แวร์จะแจ้งเขา สั่งซื้อสำเร็จแล้วและสินค้ากำลังถูกกระจายคาดว่าสินค้าจะมาถึงภายใน 48 ชั่วโมงโปรดเปิดการสื่อสาร นี่เป็นครั้งแรกที่ฟางจ้านซื้อสินค้าออนไลน์และเขาไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์นี้เป็นเรื่องโกหกสำหรับเขาหรือไม่ แต่เขาลองใช้โดยไม่สูญเสียอะไรเลยเขาถือโทรศัพท์มือถือแล้วพูดว่า ฉันหวังว่าฉันจะได้มัน ในขณะนี้เขาไม่รู้ว่าเขามีความมั่งคั่งมหาศาลเพียงใดพืชหายากเหล่านั้นที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั้นหาได้ยากในโลกนี้ ไม่ต้องพูดถึงการแลกพวกมันด้วยคะแนนฟรีในแอป ติ๊ง WeChat มีข้อความส่งมา ฟางจ้านเปิดมันออกและชิงเหอก็ส่งมาให้เขาเกิดอะไรขึ้น หลังจากวางคำสั่งซื้อแล้วฟางจ้านก็ไม่รู้สึกหดหู่อีกต่อไปและเขาไม่ต้องการให้ชิงเหอไม่พอใจกับเขา ดังนั้นเขาจึงเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าไม่มีอะไร ชิงเหอสังเกตเห็นอย่างละเอียดอ่อนมากไม่พอใจเหรอ ก็ไม่เป็นไรฟางจ้านถูกถามเช่นนั้นและในที่สุดความคับข้องใจที่เขาระงับไว้ก็ปรากฏขึ้นหมีของผมจากไปแล้ว ชิงเหอเงียบไปสักพักแล้วมองไปที่หมีที่โต๊ะของเขา ฟางจ้านเศร้ามากผมต้องโทษเหมือนทุกอย่างที่สูญเสียเพราะหมีของผมหายไป ชิงเหอมองดูตุ๊กตาหมีที่ดูซื่อสัตย์แล้วถามเขาว่าคุณชอบสิ่งเหล่านี้มากเหรอ ฟางจ้านหยิบนักรบชุดเกราะที่เสี่ยวเผิงมอบให้เขาจากโต๊ะข้างเตียงถือมันไว้ครู่หนึ่งแล้วตอบชิงเหอ จริงๆแล้วฉันไม่ชอบของเล่นเมื่อฉันโตขึ้นเหมือนที่พี่ชายของฉันพูดมันก็แล้วแก่มากแล้วตาไม่สว่างนัก เคยมีกระดุมร้องได้ตอนนี้เป็นหมีธรรมดาสีซีดภายในชำรุดแต่อยู่กับเรามานานแล้วทนมันไม่ไหว พูดคุยเพิ่มเติม ฟางจ้านรู้สึกเศร้ามากขึ้นแต่ชิงเหอก็หยุดตอบสนองทันทีหลังจากที่เขาพูดจบเหมือนโลกแห่งการระเหย ทันใดนั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นคนที่ถามเขาอย่างชัดเจนก็คือเขาเช่นกันเขายังเป็นมนุษย์ด้วยเขาโกรธมาก ไม่สนใจเขาในภายหลัง แม้ว่าเขาจะสูญเสียไปแต่เขาก็ยังคงสั่งซื้อยาสมุนไพรในซอฟต์แวร์เพียงเพื่อช่วยเขารักษาอาการเจ็บป่วย แต่ตอนนี้เขาปฏิเสธที่จะตอบกลับข้อความและเขาได้จ่ายเงินโดยไม่ได้ตั้งใจ ฟางจ้านทำผิดจึงวางโทรศัพท์ลงแล้วดึงกลับไปนอนบนเตียงสักพักอย่างไรก็ตามเมื่อเขากำลังจะหลับโทรศัพท์ก็สั่นติ้งเพื่อปลุกบุคคลนั้นให้ตื่น ฟางจ้านที่บอกว่าเขาไม่สนใจผู้คนจู่ๆก็เงียบขรึมจากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์ มือถือขึ้นมาอย่างรวดเร็วเขาเห็นคำตอบของชิงเหอมีตัวนี้เหรอ แล้ว ที่ด้านหน้าของฟางจ้านเครื่องชาร์จก็เปิดอยู่ไม่ไกล แสงสีขาวล้อมรอบตัวเครื่องชาร์จและโครงร่างของหมีจะค่อยๆปรากฏอยู่ในแสงและจะค่อยๆชัดเจนขึ้น หมีสีส้มตัวสุดท้ายตกลงไปบนเตียงด้วยอากาศบางๆและมันใหม่และแวววาว และสิ่งที่เขาพูดไว้ในตอนแรกก็จางหายไปปัญหาเกี่ยวกับความล้มเหลวทางกลไกจะหมดไป เอ้ย นี่เป็นเพียงเหมือนความฝัน จบตอนที่ 29